สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวีรนุช โรจน์ยินดีเลิศ อายุรแพทย์เชี่ยวชาญด้านโภชนศาสตร์คลินิกค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยจริงๆเป็นคำถามที่พบบ่อยมากๆนะคะสำหรับคนไข้ก็ชอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะทำไมเวลาเรากินเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามีสารตกค้างหรือเปล่า บอกตรงๆเลยว่าถ้าเราเอาหยิบเนื้อหมูเนื้อไก่ขึ้นมาดูเองเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าชิ้นไหนนะคะมีสารตกค้างหรือยาปฏิชีวนะที่ตกค้างอยู่ ซึ่งในฟาร์มที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะก็จะมีการใช้สารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารเร่งเนื้อแดงหรือว่ายาปฏิชีวนะ สารเร่งเนื้อแดงเนี่ยก็จะช่วยทำให้เนื้อสัตว์มีสีแดงนะคะ ปริมาณเนื้อสัตว์ในเรื่องของกล้ามเนื้อเยอะขึ้น แล้วก็ปริมาณของไขมันลดลง
แล้วอย่างเงี้ยค่ะหากเราได้รับสารตกค้างต่างๆหรือว่ายาปฏิชีวนะค่ะที่ตกค้างอยู่ในเนื้อสัตว์ค่ะจะมีผลต่อร่างกายเรายังไงบ้างคะคุณหมอ
มีผลต่อร่างกายเราแน่นอนเลยค่ะ อย่างแรกคือยาปฏิชีวนะนะคะ ส่วนใหญ่กลุ่มยาปฏิชีวนะที่ใช้ในอุตสาหกรรมของฟาร์มต่างๆ ก็จะเป็นกลุ่มของตัวยาเตตราไซคลิน หรือเป็นกลุ่มของเพนิซิลลิน ซึ่งจริงๆก็เป็นยาที่เราใช้รักษาในคนเลย เวลาที่เรามีการติดเชื้อในเรื่องของช่องทางเดินหายใจนะคะ หรือว่าในช่องคอนะคะ กลุ่มยาเหล่านี้แหละที่เราไว้ใช้รักษาคน ดังนั้นถ้าอาหารที่เราทานค่ะ มีการตกค้างของยาปฏิชีวนะกลุ่มนี้ เมื่อเราได้รับเข้าไปก็ทำให้เราดื้อยาได้ง่าย แล้วเมื่อไรที่เราเจ็บป่วยจำเป็นต้องใช้ยากลุ่มนี้ก็กลายเป็นว่าใช้ไม่ได้ละ สารเร่งเนื้อแดงเนี่ยจะไปกระตุ้นระบบของนอร์อะดรีนาลิน ซึ่งอันนี้มีผลเรื่องของระบบหลอดเลือด หัวใจเต้นเร็วขึ้นนะคะ ความดันเราสูงขึ้นได้ มีผลกับเรื่องของการขยายของหลอดลม ที่สำคัญถ้าเป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยต้องระวังเลยนะคะ เพราะว่าสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยจะกระตุ้นการบีบตัวของมดลูกได้นะคะ ก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะหากเรานำเนื้อสัตว์ที่มีสารตกค้างอยู่เนี่ยค่ะมาปรุงสุกอะค่ะไม่แน่ใจว่าสารเหล่านี้ค่ะมันหายไปหรือเปล่าคะคุณหมอ
การนำเนื้อสัตว์มาปรุงสุกเนี่ยจะกำจัดเรื่องของจุลินทรีย์แล้วก็แบคทีเรียที่ก่อโรคนะคะ แต่ว่าจะไม่สามารถกำจัดเรื่องของยาปฏิชีวนะที่ตกค้างออกไปได้ สารกระตุ้นเนื้อแดงที่เราเจอบ่อยจะเป็นกลุ่มของตัวเบต้าอะโกนิสซึ่งก็ไปกระตุ้นระบบของนอร์อะดรีนาลินที่หมอกล่าวไว้ข้างต้นนะคะ พวกนี้ทนต่อความร้อนสูงมาก
ค่ะและพอเราทราบอย่างนี้แล้วค่ะเราจะมีวิธีการที่จะเลือกเนื้อหมูสดเนื้อไก่สดอย่างเงี้ยค่ะอย่างไรได้บ้างคะถึงจะปลอดภัยค่ะคุณหมอ
เราคงใช้วิธีเดิมๆที่แบบเลือกเนื้อสัตว์สีชมพูสีแดงเนี่ยยากละ เพราะปัจจุบันมีการใช้สารเร่งเนื้อแดง ดีที่สุดนะเราต้องเลือกจากแหล่งที่มาที่เราเชื่อถือได้ตรวจสอบได้นะคะ ฉลากมีการเขียนละเอียด อันนี้ก็จะปลอดภัยมากขึ้น เช่นในปัจจุบันก็มีผู้ผลิตเนื้อหมูเนื้อไก่ค่ะ บางรายที่เขาหันมาใส่ใจปัญหาเรื่องของสารตกค้างในเนื้อสัตว์มากขึ้น แล้วก็มองหาวิธีเลี้ยงเนื้อหมูเนื้อไก่ตามธรรมชาติ เพื่อลดการใช้ยาแล้วก็สารเคมีค่ะจริงๆแล้วการที่จะทำให้เนื้อหมูเนื้อไก่นะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงก็เริ่มจากอาหาร ถ้าหมูไก่ได้รับอาหารที่ดีเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง ก็จะลดการใช้ยา แล้วก็ลดใช้สารเร่งเนื้อแดงต่างๆได้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีวิธีการเพิ่มตัวโปรไบโอติกเข้าไปในอาหารที่เราใช้ในฟาร์มสัตว์นะคะ ตัวโปรไบโอติกเนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์ที่สร้างสมดุลในลำไส้ค่ะ ซึ่งในลำไส้เนี่ยเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายถึง 70% เลย ดังนั้นถ้าหมูและไก่เนี่ยมีสุขภาพที่ดี ก็จะสามารถลดการใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็สารเร่งเนื้อแดงต่างๆได้ค่ะ
แสดงว่าโปรไบโอติกในอาหารสัตว์เนี่ยค่ะมีความสำคัญมากๆนะคะคือทำให้เราได้รับประทานเนื้อสัตว์ที่ปลอดสารและปลอดภัยนี้จริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
จริงค่ะ เพราะจริงๆแล้วผู้บริโภคอย่างเราเนี่ย เวลาเราไปเลือกซื้อเนื้อสัตว์เนี่ย เราไม่รู้เลยว่าจะมีสารตกค้างอยู่หรือเปล่า เราไม่สามารถพิสูจน์ด้วยตัวเราเองได้ ดังนั้นเวลาที่เราไปเลือกซื้อสินค้าค่ะ อยากให้ใส่ใจการดูรายละเอียดนะคะ ฉลากบนสินค้าเพื่อให้เราเลือกซื้อสินค้าได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น การเลือกเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพและปลอดภัยค่ะ ก็จะดีต่อสุขภาพของเรา เพราะเราจะต้องดูแลทั้งตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลคนที่เรารักด้วยค่ะ